นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ช่อง เอช อาร์ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จัก สามสามสาม CJ โชจุงลูกหมากให้มากขึ้นนะครับ เนื่องจากปีนี้ครับทาง สามสามสาม CJ โชจุงลูกหมากได้มาเป็น partner ร่วมกับทางทีมแข่งของเรานะครับ Nexter เอช อาร์ Racing Team วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกันว่า สามสามสาม คืออะไร CJ คืออะไร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้ครับผมอยู่บนห้องประชุมของทางโชจุ่งลูกหมากแล้วนะครับ อันนี้พี่ฟิลเดี๋ยวพี่ฟิลแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับฟิลครับจากบริษัทโชจุงลูกหมากครับผมผู้ผลิตระบบบังคับเลี้ยวลูกหมากรถยนต์ตองสามและ CJ ครับ
ครับวันนี้ก็เรียกว่าเป็นเกียรติแล้วกันที่พี่ฟิลจะมาแนะนำว่า CJ คืออะไร สามสามสาม คืออะไร วันนี้ช่วยแบบ ชี้แจงหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อชี้แจงในคำถามมานานมากว่าตองสาม CJ คือแบรนด์เดียวกันไหมไม่ใช่นะครับเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแบรนด์ตองสามและแบรนด์ CJ เนี่ยซึ่งบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมีคำถามเอ๊ะเห็น สามสามสาม CJ ติดอยู่บนรถตลอดเลยว่ามันคือแบรนด์เดียวกันอ๋อไม่ใช่ครับเราจะวันนี้จะมาไขความสงสัยของท่านผู้ชมกันโอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำระหว่างแบรนด์ตองสามและแบรนด์ CJ ครับผมซึ่ง สินค้าลูกหมากรถยนต์เนี่ยมันคือแบรนด์ตองสาม CJ เนี่ยมันคือกลุ่มสินค้ารถยนต์ทดแทนนะครับผม
อ่า
ซึ่งแต่จะหน้าตาให้มาดูเลย แกะกันเรียวๆกันเลยครับผม
แก่เลยเหรอ
แกะเลย
โอเค
ขออนุญาตหยิบคัตเตอร์
ต้องแพ็คใหม่ปะเนี่ย
โอ้เรามีแพ็คกันใหม่อยู่แล้วครับผม
โอเคครับอ๋อ
นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ตองสาม
ครับ
ซึ่งแบรนด์ตองสามนะครับผมก็
อันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
อันนี้เป็นลูกหมากปีกนกครับผม
ลูกหมากปีกนก
เนื้องานตองสามเนี่ยจะเป็นงานของ ชิ้นงานจะเป็นผิวเหล็ก
อ๋อ เป็นผิวเหล็ก
ใช่ในต้องอาจจะว่าเป็นสินค้า after market
อ๋อครับ
กลุ่มกลุ่มกลุ่มแบรนด์ตองสามเนี่ยจะเป็นเน้นที่แพ็กเกจสีสันแล้วก็เนื้องานจะเป็นชิ้นเหล็กซึ่งมันจะอาจจะแตกต่างกับที่
อ่า อันนี้กำลังจะเปิด CJ
อ่าเปิดเซอร์ CJ โดยสีชิ้นงานนะครับจะเป็นชิ้นงานสีแบบโครเมียมเงาเงาวิบวับ วิบวับเลย
อืมขออนุญาตนะครับ
สีสันสวยงามใช่ครับผม
อ๋อ นี่ก็จะเป็นเนื้อเหล็กเลย ส่วนนี้ก็จะชุบมา
ใช่ ชุบชุบโครเมียมมาด้วยชิ้นงานของทั้งสองแบรนด์นะครับผลิตด้วยเกรดเหล็ก เอส สี่สิบห้า ซี นะครับซึ่งเป็นเกรดเดียวมาตรฐาน โอ อี เอ็ม
อ๋อก็คือก็คือเขาเรียกเนื้อ
ใช่ที่เราผลิต
material ก็คือเหมือนกับที่เราใช้การเอ่อผลิตออกจากศูนย์
อ่า ใช่ครับผม
เกรดไหน ที่นี่ก็สร้างขึ้นมาเกรดนั้น
ใช่เกรดนั้นเลยครับผม
ครับผม
ซึ่งชิ้นงานอาจจะต่างกันที่ที่กลุ่มลูกค้าครับผมซึ่งแต่ละประเทศแต่ละเขตและแต่ละความชอบชอบของลูกค้าเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
อ่า
ซึ่งอ่าอย่างยกยกตัวอย่างเลยในประเทศไทยนะครับเรา อ่าลูกค้าส่วนมากจะชอบความคงทน
อ่า
ความดุดันของเนื้องานของตองสามซึ่งงานสีเหล็กเนี่ย อ่าเขามีความเชื่อว่างานชิ้นเหล็กเนี่ยจะมีความคงทนทนใช่
ทนกว่า ใช่ครับ
แล้วก็ ส่วนบางประเทศอย่างเช่นพวกประเทศตะวันออกกลางนะครับเขาจะชื่นชอบในส่วนของ
งานโครเมียม
งานโครเมียมความสวยความหรูหรา
อืม
ใช่เขาจะเน้นเป็นที่ CJ เป็นหลัก
ครับ
ใช่
เดี๋ยวดูอันอื่นมั้งได้ไหมเห็นเตรียมมาเยอะเลยแกะได้ไหมพี่
อ่าได้เลยครับมาแกะเลยแกะเลย
อ่ามีอันไหนมั่งอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยผมชอบกล่องยาวกล่องยาวเลย
อ่า อ่าอันนี้เลย อันนี้เป็นลูกหมากกันโคลง
อ๋อขออนุญาตนะอันนี้สามตองสามนะ อันนี้ CJ
ตามจริงจะจะจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
จริงๆมันก็ ไม่ค่อยต่างนะอันนี้ผมลองสลับกัน แล้วเดี๋ยวผมถามตากล้องว่าไหน CJ อันไหนสามสามสาม โอเค แป๊บนึงนะ อ่ะอันไหน CJ ไหนสามสามสาม อันไหน CJ คิดว่าไหน CJ อันนี้ CJ CJ ป่ะครับอันนี้
CJ ครับ
อ๋อ
อันนี้ CJ
ใครยังดูออกดูออกครับก็แล้วเรานอกจากเรื่องของชุบโครเมียมกับเหล็กเนี่ยพวกเขาเรียกว่าอะไรครับเอ่อที่เวลาโยกตรงนี้ ความทนของบูชนะครับพวกเขาเรียกลูกหมากเนาะ
อ่าครับลูกหมากกันโคลง
ทนเท่ากันไหมครับ
ทนเท่ากันครับผมด้วยเราด้วยโรงงานเนี่ยเราเรามีมาตรฐานอ่าตัว ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า ตัวล่าสุดเลยแล้วก็ได้
อ่า
Certificate ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า จากประเทศเยอรมนีครับในมาตรฐานการผลิตการพัฒนา ในรูปแบบของอ่า ที ยู วี ต่าง
ก็คือ ใช้งานได้ขั้นต่ำ
อ๋อ
เท่า ของแท้ไหม
ของแท้เลยครับลุยเลยใช่ครับผม
เท่ากันลุยได้หนักๆเท่ากัน
ลุยกันหนักๆเลย
โอเคมีได้ไป test ในสนามอะไรบ้างยังครับ
โหวันนี้ปีเรียกว่าตั้งแต่ปีแล้วแล้วแหละเราที่เราร่วมงานกับ เอช จี อาร์ตั้งแต่
อ๋อครับ
ตัว Endurance สิบสอง ชั่วโมง
ครับ
เราก็ทดสอบกันมาแล้ว
ครับครับ
รวมถึงสนามต่างๆ ไม่ว่าจะพวก
ครับ
Super Turbo
ครับ
หรือ Thailand Super Series ที่เรามีใช่ครับมีส่ง
อ่าที เอส
ชื่อทีมแล้วก็ Product เนี่ยเราไป ลุยกันในสนามเลยก็ผลตอบรับก็คือดีเยี่ยมเลยครับผมทนทาน
ครับ ครับแล้วก็ได้แชมป์ชนะด้วยได้แชมป์ด้วยลูกหมากตองสาม CJ
ถาม สุดยอดครับคุณหมอ
โอเค เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวแยกแบรนด์ต้องตองสาม CJ โอเคครับแล้วอนาคตมีแผนจะแยกชื่อกันไหม
เนี่ย
หรือว่าจะตองสาม CJ ยาวเลย
อันนี้น่าจะในอนาคตคือเราอยากจะทำให้แบรนด์ของตองสาม CJ ครับเป็นที่จดจำในตลาดก่อนแล้วก็ในอนาคตอาจจะว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืมครับผม
ในส่วนของแผนการตลาด
โอเคถ้างั้นก็คือวันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นที่มาที่ไปว่า ตองสาม คืออะไร CJ คืออะไร ถูกต้องไหมครับซึ่งที่มามาจากที่เดียวกันแต่
อ่าใช่ครับ
กลุ่มลูกค้าคนละแบบบางคนชอบความสวยงามก็ไป
อ่าใช่
CJ
อ่าใช่ถูกต้องครับ
บางคน ชอบเอ่อเขาเรียกครับดูความเป็นมีความเป็นเหล็ก
อืม
มาตองสามแต่ใช้งานได้เหมือนกันคงทนเท่ากัน
ใช่ใช่ครับ
ไม่แพ้ของแท้
ใช่ซึ่งเราก็มีการรับประกันนะครับอ่าด้วยระยะเวลาของสินค้าทั้งสองแบรนด์เลยหกเดือน
โอเค
แล้วก็หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรที่เรารับประกันเลย หากมีปัญหาเรายินดีเคลมฟรีฟรีทันที
ครับผมแต่ผมใช้แข่งมาก็ไม่เห็นมีปัญหา
ไม่มีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วครับ
<laughs> โอเคได้ครับถ้างั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณทางพี่ฟิวนะครับแล้วก็ขอบคุณทางตองสาม
ขอบคุณมากครับ
CJ โชจุงลูกหมากนะครับที่ให้เกียรติมาเขาเรียกว่าให้ความรู้ว่าตองสามคืออะไร CJ คืออะไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม
ยินดีครับขอบคุณมากครับคุณองค์
โอเคแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อ น็อตหัวผ่า
อันนี้เป็นของรถบรรทุก
พี่นี่มันรถไถ ไอ้นี่เลยนี่
นี่ สินค้ายอดฮิตเลยครับตอนนี้น่าเป็นเป็นคุณองค์นี้เป็นคนแรกเลย
ขอบคุณครับ
ที่ผมเปิดให้เข้ามาดู